สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Play a lot นะครับ และยังอยู่กับเกม Nft ที่ชื่อว่า Dinox หรือเกมไดโนเสาร์นั่นเองนะ เกมนี้เป็นลักษณะของเกมที่ทำให้คุณสามารถมีไดโนเสาร์เป็นของตัวเองได้นะครับ เอาไปต่อสู้ เอาไปหาของ หาเงินเป็น Playtoearn ครับ ก่อนอื่นเลยนะ คลิปนี้ไม่ใช่คลิปแนะนำในการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปรีวิวเกมนะ ใครที่สนใจเกมใหม่ๆ ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ แล้วตอนนี้มีเพจ Playalot ใน Facebook แล้วนะครับ ก็ฝากเข้าไปกดไลค์ด้วยละกันนะครับ เอาละมาดูในดู Dinox แล้วกันนะครับ ว่าจักรวาลไดโนเสาร์ของเขาเป็นไงบ้างครับ เกมเนี้ยเพิ่งออกให้ staking เหรียญของเขานะครับ เพื่อรับไข่ Gen ศูนย์นะ แล้วก็จะมีลอตเตอรี่เพื่อแจกของรางวัลอีกนะครับ ใครที่ไปฝากหรือ stake ได้ทันก็ยินดีด้วยนะครับ ส่วนใครไม่ทันมี Gen สอง Gen สาม Gen สี่ ก็จะมีมาอีกนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู roadmap ของเขาก็ไม่ต้องเสียใจกันนะครับ ตัวเกมมี plan ที่จะเปิดใน quarter สาม quarter สี่ นี้นะครับ รายละเอียดเป็นไง เราไปดูกันดีกว่าครับ เข้ามาในเว็บไซต์ dinox dot io นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้เนอะ เขามีรูปภาพที่น่าสนใจก็คือรูปภาพไดโนเสาร์ครับ ซึ่งตัวเนี้ยเขาก็ทำมาในกึ่งกึ่งแบบแปดบิตเนาะ ก็ค่อนข้างน่าสนใจทีเดียวนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าไอ้ตัวไดโนเสาร์พวกเนี้ยเขาอ้างอิงมาจากไดโนเสาร์ที่ที่มีอยู่จริง หรือที่ที่มีการทำวิจัยมาแล้วเนาะ ซึ่งน่าสนใจครับ ใครที่ชอบไดโนเสาร์เนี่ย เกมนี้น่าสนใจมากทีเดียวนะครับ Asset ของเกมนี้เนาะจะแบ่งเป็น สาม ส่วนนะครับ DNX Dnxc และก็ DNXI ใครสงสัยว่ามันเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมจะมาบอกให้ฟังนะ DNX ฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นเป็นตัวไข่เป็นตัวไดโนเสาร์หรือเป็นเป็นตัว Nft นะครับ ที่คุณทำการซื้อขายนี่แหละเป็นชิ้นส่วนของ Nft นะครับ ตัวกลาง Dnxc C ย่อมาจาก currency หรือสกุลเงินครับ เป็นสกุลเงินที่คุณจะใช้จับจ่ายใช้สอยในการซื้อขายแลกเปลี่ยนตัวไดโนเสาร์จากฝั่งซ้ายนะครับ ถ้าเขาเปิดตลาดมาหรืออะไรก็ตามเนาะคุณต้องใช้เหรียญ Dnxc ครับ ฝั่งขวา DNXI I เนี่ยผมเข้าใจว่าย่อมาจาก item เนาะ คือเป็นไอเทมที่คุณจะหาได้จากตัวเกมครับ ก็จะมาเป็นรูปของเหรียญโทเค็นนะครับ ตัวนี้ก็เอาไปทำการซื้อขายได้เหมือนกันนะ ถือเป็นหนึ่งใน asset ของคุณ แต่คุณจะซื้อขายคุณต้องแลกเปลี่ยนผ่าน Dnxc หรือ currency ของตัวเกมครับนะภาพรวมเป็นอย่างนี้คร่าวๆนะ จะได้ไม่สับสนว่า เอ๊ะทำไมเกมนี้มี DNX เยอะเหลือเกินนะครับ เกมลักษณะ Play to Earn นะภาพก็ประมาณนี้นะส่งทำให้คุณมีไดโนเสาร์ของคุณ เอาไป breeding นะครับหาลูกไดโนเสาร์สร้างสายพันธุ์ให้มันแข็งแกร่งขึ้น เอามาต่อสู้กันนะครับ เอาไปตะลุยด่าน แต่ภาพตะลุยด่านเนี่ยผมยังไม่เห็นนะอ่ะผมพาไปดูภาพก่อนละกันนะครับ Dino X World นะเป็นการต่อสู้เก็บเกี่ยวแล้วก็หาเงินได้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นรูปแบบนะจะเป็นรูปแบบกึ่งๆแปดบิต แต่ตัวเกมน่าสนใจนะครับ ก็ค่อนข้างดีนะ เขามี flow อย่างนี้ครับ มี primary action กับ secondary action นะ ตามที่เขาลงเอาไว้ใน white paper นะครับ primary action ก็คือตามการที่คุณเอาไดโนเสาร์ไปตะลุยด่าน ไป พี วี พี กันนะครับ อันนั้นคือ primary action คือเป้าหมายหลักเนาะ secondary action เป้าหมายรองของเขาก็คือการ breeding ครับ การที่คุณเอาไดโนเสาร์มาผสมพันธุ์สร้าง gen ใหม่ๆออกมานะครับ อันนี้ก็คือเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งให้คุณทำได้ในเกมครับ หลังจากนั้นก็จะรับรางวัลมาเป็น reward หรือไอเทมในเกม หรือสกุลเงิน แล้วก็กลับมาไปซื้อขายแลกเปลี่ยนได้เงินกลับมา แล้วก็นำไดโนเสาร์ของคุณที่ได้มาเอาไปต่อสู้ต่อนะครับ loop ของเกมก็จะประมาณนี้นะ เป็นลักษณะ Play to earn ทำให้คุณเอาไดโนเสาร์ของคุณเนี่ยไปสำรวจโลกของไดโนเสาร์เนาะแล้วมาช่วยพัฒนาโลกไดโนเสาร์ไปด้วยกันนะครับ roadmap ของเขานะครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด หรือปีนี้นะ ตอนนี้อยู่ฝั่งซ้ายก่อนนะ ฝั่งซ้ายสุดนะครับ token sale เรียบร้อยแล้วนะครับ มีการแจกไข่ Gen ศูนย์ด้วยการเอาเหรียญไป stake แล้วก็ตลาดกำลังจะเปิดนะเวอร์ชัน ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ก็ยังไม่เต็มนะ ศูนย์จุดหนึ่ง อยู่นะครับ ในช่วง quarter ที่ สาม หรือตั้งแต่ประมาณกันยายนเป็นต้นไปนะครับ ระบบตลาดจะทำการขยายขึ้นมา คาดว่าน่าจะมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนได้มากขึ้นนะครับ ไข่ Gen หนึ่ง Gen สอง เริ่มมาแล้วนะครับ Gen หนึ่ง Gen สอง เริ่มมานะ แล้วก็ Dino X World หรือตัวเกมเนี่ยมีเวอร์ชัน Alpha ครับ Alpha ก็คือเริ่มเปิดให้การการทดสอบแล้ว ในช่วงปลายปี quarter ที่สี่นะครับ ก็จะมีphase beta เกมจะเริ่มเปิดมากขึ้น ไข่ Gen สาม Gen สี่ จะเริ่มมามากขึ้นนะครับ ผมพาไปดูตัวเหรียญด้วยกันนะครับ ชาร์ตของเหรียญ Dinox นะ Dnxc นะครับ ราคาตอนนี้แดงเลยนะ แต่ทีนี้ผม อันนี้ไม่ใช่ความแนะนำนะครับ แต่ความคิดเห็นส่วนตัวนะ ผมคิดว่ามันยังเป็นปกติครับ ยังเป็นปกตินะเพราะกราฟมันเด้งขึ้นไปช่วงที่คนซื้อเหรียญเอาไป staking ไว้เพื่อรับไข่ Gen ศูนย์นะครับ หลังจากนั้นราคามันก็จะตกลงมาตามนี้แหละ มันต้องดูอีกทีตอนที่ตัวเกมออกนะครับ quarter ที่ สาม หรือ quarter ที่ สี่ นะว่าสภาพรวมเป็นยังไงนะครับ ใครที่ตกใจ เอ๊ะ แดงอย่างนี้เกมจะพังหรือเปล่า ผมว่าอย่าเพิ่งตัดสินเขาก่อนนะ อย่าเพิ่งไปตัดสิน รอดูตัวเกมออกอีกทีนะครับ หลายๆเกมเป็นแบบนี้เนาะ มีอีเวนต์ขึ้นมานะครับ ราคาเหรียญดีดขึ้นไป พอจบอีเวนต์ราคาลงมา รอไปตัดสินอีกทีตอนรูปแบบเกมออกมาว่าเกมน่าสนใจอยู่อีกไหมนะครับ ก็ไม่อยากให้ตัดสินตอนนี้นะครับ ใครเป็นนักลงทุนก็ลองดูแล้วก็พิจารณาเอาเองนะ ก็สามารถเข้าไปดูในเว็บปูคอยได้นะครับ เหรียญ Dnxc นะ ไปดูกันใน white paper ดีกว่าครับ white paper เขามีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด หน้านะครับ ก็เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังอย่างนี้ละกันนะ คือทางทีมพัฒนาเนี่ยเป็นผู้ชื่นชอบไดโนเสาร์อยู่แล้วแหละในทำการทำธีมไดโนเสาร์นะครับ เขาทำออกมาเนี่ยโดยอ้างอิงจากไดโนเสาร์จริงๆเลย สายพันธุ์จริงๆนะครับ ในโลกไม่ว่าจะเป็นไทรเซราทอปส์ เวโลซิแรปเตอร์ สเตโกซอรัส อะไรก็ตามนะครับ เพื่อที่จะสร้างโลกเสมือนจริงเกี่ยวกับไดโนเสาร์ หลังจากนั้นนี่ผู้เล่นเนี่ยก็หาไดโนเสาร์ไปครับ แล้วก็ไปทำโลกของไดโนเสาร์ขึ้นมา ผลิต gen ใหม่ๆออกมานะครับ แล้วขยายสายพันธุ์ แล้วก็ได้กำไรจากเกมนะ อันนี้คือเป้าหมายของผู้พัฒนาเกมนะครับ ระบบประมาณนี้เลยนะ ก็ตอนนี้นะครับ ภาพรวมอยู่ที่เฟสที่สามนะ ตามที่ผมให้ไปดูตัว roadmap เรียบร้อยนะครับ Gen ศูนย์ ไข่ออกมานะ ใน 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 ในส่วนของไข่เวอร์ชันอัลฟาก่อนที่จะมาในตัวเกมนะครับ ตัวเกมจะเปิดในช่วงปลายปีหรือ quarter สาม quarter สี่นะครับ ก็จะเปิด run แบบ full เนี่ยเต็มที่เลยก็ปลายปีหรือปีหน้าเลยนะครับ ตาม roadmap เนาะ มีอะไรน่าสนใจอีกบ้างใน ในตัวนี้นะครับ ก็ตัวเกมไดโนเสาร์นะครับ แต่ให้ผมบอกระบบ Ecosystem ต่างๆ ก็จะเป็นระบบในตัวเกมนะ ไอเหรียญ Dnxi ที่บอกว่าเป็นไอเทมเนี่ย คุณสามารถทำการซื้อขายได้เหมือนกันนะครับ เอามาเป็นคุณไปหาของแล้วมาซื้อขายเนาะ จะสังเกตได้ว่าเหรียญ Dnxc เท่าที่ผมดูนะครับ อันนี้ยังไม่ confirm เท่า เท่าที่ดูมาก่อนนะ ยังไม่มีการ drop ในเกมเนาะ เพราะเกมเนี่ยจะสนับสนุนให้คุณเล่นนะครับ Play to earn ไปฝั่ง Play ซะมากกว่านะครับ คุณไปเล่นเกมไดโนเสาร์ หาไอเทม หาอะไรไปพัฒนาตัวละคร แล้วก็สามารถเอามาขายได้นะครับเนาะตัวเกมอ่ะ Primary Action นะที่ผมบอก มี Dino Battle Training นะครับ แล้วก็ Wild Hunt น่าจะเป็นระบบ พี วี อี นะครับ ระบบ Secondary Breeding มี Idle Tournament ด้วยนะ เขาบอกว่าเขาเป็นการผสมผสานระหว่างการเกมแบบ Collectible หรือการเก็บสะสม เกมแบบ Idle ก็ได้นะครับ เกมแบบ Strategy เนาะ ก็เขาเอาคอนเซ็ปต์พวกนี้มารวมๆกันเป็นเกมนี้นะครับ ตัวเกมออกมาเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ฟังอีกทีกับวิธีการเล่นนะครับ รอให้ตัวเกมออกมาก่อนนะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับ มีระบบการจัดการเกาะด้วยครับ Island Management เนาะ Dino Care หรือระบบทามากอจิ ตัวนี้เป็นยังไง ยังไม่เห็นเหมือนกันนะ น่าสนใจทีเดียวนะครับ ทามากอจิในรูปแบบของไดโนเสาร์ อ่า นะ แล้วก็เขาการันตีเป็น Play to Earn นะครับ ใครที่สงสัยว่าจะทำยังไงได้บ้างก็เกมนี้หาเงินได้นะ หาเงินได้นะครับ โดยรวมประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะสำหรับผู้ชื่นชอบ อ๋อ มีอีกอย่างหนึ่งครับ ตัวนี้ผมว่าน่าสนใจทีเดียวนะครับ เขามีการไป เอ่อ เรียกว่าไงอะ collab แล้วกันเนาะ กับ d r a n c e นะครับ เพื่อหา Mystic Box หรือกล่องปริศนากล่องกาชาปองอ่ะ กำลังจะมานะครับ อันนี้ก็อยู่ใน Medium นะครับ เดี๋ยวผมจะลงลิงก์ไว้ในใต้คลิปแล้วกันเนาะ อันนี้คร่าวๆก็คือคาดว่าเขาน่าจะเป็นการรวมกันใครไปซื้อเหรียญ D-Ranch กับเหรียญ Dinox มา staking ด้วยกันไปลุ้นไปลุ้นของรางวัลว่างั้นเถอะ ซึ่งภาพรวมพอมาเห็นตรงนี้แล้วเนี่ยผมผมนึกไปถึงการ collab กับตัวอื่นๆด้วยเนาะอาจจะเห็นไดโนเสาร์เวอร์ชันแพนด้าก็ได้นะครับ ในอนาคตไม่แน่ไม่แน่นะครับ ถ้าเขาทำออกมาเนาะแสดงว่ามันมันก็เปิดช่องให้เกมเนี่ยขยายไปอีกได้ไกลนะครับใครสนใจอ่านรายละเอียดผมจะทิ้งไว้ให้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์เกม white paper แล้วก็ข่าวใน Medium นะครับ ก็ฝากโลกของไดโนเสาร์เอาไว้ด้วยนะครับ ใครสนใจชื่นชอบไดโนเสาร์ผมก็แนะนำเลยนะเกมนี้นะ เพราะจะเห็นว่าเกมเกี่ยวกับมังกรมีมาหลายเกมแล้วไดโนเสาร์ยังมีไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ